บินไปบินไปบินมา แม่อยากถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่าย
แม่ ไม่ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายแม่เล่นโทรศัพท์
แม่อยาก
ไม่ได้ถ่ายแม่เล่นโทรศัพท์ของแม่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อย
วัด วัดปูดมีปลาวันหนอนชูด
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ มีตาลตะโนด สูงปุด เอาเพลงผีเสื้อตัวใหญ่อ่ะ
อ๋อ โอเค พี่ผีเสื้อตัวใหญ่บินไปบินไปบินมาบินชมดอกไม้น่ารัก พี่ชัดตัดตัวเธอต้องขี้
อืม
ขี้แต่มันพูดไปมันมาหาเธอ ขี้แต่มันพูดไป ขี้แต่มัน พูดไปมันมาหาเธอ กลายเป็นผีใหญ่ตัวใหญ่บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้น่ารักเพชรดังให้สวยมากเลยกลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่บินไปบินไปบินมาบินชมดอกไม้น่ารักผี ผี
ผีอะไรลูก
ผีผีมันมาอาปาตู
ใช่สิ ใครไม่หลับไม่นอนกระตาบวมเนี่ยผีมันจะมานะรู้ป่ะ
ไม่จะทาย
ไม่ได้ถ่ายแม่เล่นโทรศัพท์เฉย
บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้น่ารัก
ๆหนูกำลังทำอะไรอ่ะ
ยังทำภูเขา
ภูเขา
ภูเขาวาง
เอาวางเลย
แม่ อันนี้ภูเขาวาง
เออภูเขาวังอ๋อมันเป็นภูเขาวัง
แม่ อันนี้มันเป็นคอก็แกงแทงที่หมา แม่อันนี้มันเป็นก้อนแข็งแข็งมันเป็นขี้หมา
ก้อนแข็งๆเหมือนขี้หมาอะไรแล้ว
มันขี้หมา
แล้วหนูทำอะไรนะ
หนูทำ ภูเขาวาง
แล้วหนูง่วงไหมเนี่ย
ไม่ง่วง
นี่มันกี่ทุ่มละ
ไม่ติดทุ่มหนูเล่นอยู่
มันจะ4 ทุ่มแล้ว
ถ้าพี่ผีเสือตัวใหญ่บินไปบินไปบินมา
เราต้องแปรงฟันด้วย
แม่หนูจะใส่ยา